ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง เม็ดเดียวลาวพัฒนาของเฮียเจิดเจริญทรัพย์ วันที่ แปด กันยายน สองห้าหกแปด แนวทางลาวพัฒนาฉบับเม็ดเดียวงวดนี้ สี่ สอง เจ็ด จับวิน สอง เจ็ด สี่ สอง และ เจ็ด สี่ ตัวระวัง สอง สอง และ สี่ สี่ ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยเฮียเจิด เจริญทรัพย์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ